และนี่คือจิตวิทยาสายมืดในการทําให้อีกฝ่ายรู้สึกผูกพันกับเราแบบยกกําลังสิบผูกพันแบบไม่มีเหตุผลครับนั่นคือให้คุณตั้งคําถามเกี่ยวกับ อดีตของเขามีความเจ็บปวดอย่างไรครับนี่ชีวิตของคุณเนี่ยในอดีตเนี่ยเจ็บปวดอย่างไรบ้างเนี่ยคุณป้าข้างบ้านนินทาไหมนะครับชีวิตรักของคุณเป็นยังไงบ้างนะครับหรือว่าสิ่งที่คุณล้มเหลวในอดีตเนี่ยมันมีอะไรบ้างที่คุณรู้สึกว่าเจ็บปวดขมขื่นมากที่สุดครับพอเขาเล่าถึงความเจ็บปวดให้คุณบอกเฮ้ยมันเหมือนกันเลยนะครับตอนนั้นผมก็เจอแบบนั้นแล้วผมก็ท้อก็เฟลเหมือนกับคุณเลยผมเข้าใจความรู้สึกของคุณนะหรือว่าฉันเข้าใจความรู้สึกของคุณนะสิ่งนี้จะทําาาาให้้้ออออีีีีีีกกกกกกกฝ่่่่่่ยยยรรรูสึวววววนนนนนนคคคคคืืพเเดดัััับบลุมจิิตญญณอ คนที่เจอประสบการณ์ความเจ็บปวดแบบเดียวกันครับหัวออกแบบเดียวกันเพราะงั้นเนี่ยสมองของขอีกฝ่ายจะรู้สึกว่านี่คือพวกเดียวกันและเป็นเป็นมิตรนะครับรู้สึกว่าเป็นคนที่ประทับใจและไว้ใจคนคนนี้ได้มากที่สุดครับเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่เราบอกว่านี่คือความรู้สึกเดียวกันครับถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากเป็นคนมีคารมถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากพูดแล้วให้แฟนคลั่งรักนะครูคมเคยสอนไว้ในอ e ีบุ๊กห้าร้อยประโยคนะครับพูดให้แฟนคลั่งรัก คนมีปัญหากันเยอะนะครับครูคมเลยทําอีบุ๊กเล่มนี้ขึ้นมานะครับบางคนเนี่ยหน้าตาดีมากนะครับแต่พูดไม่เป็นปรากฏว่าแพ้คนที่หน้าตาไม่ดีครับแต่พูดเป็นนะครับหรือถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่รู้จะคุยอะไรกับแฟนนะครับแชทเงียบตลอดเลยเขาดองแชทตลอดเลยจริงๆแล้วมันมีความลับอยู่นะครับวิธีการตั้งคําถามให้คนอยากตอบคุณนะครับวิธีการแชทวิธีการคุยนะครับที่ทําให้คนเนี่ยอยากคุยกับคุณบ่อยๆนะครับแล้วทําให้คนตื่นตัวนะครับหรือทักมาหาคุณเอง ตลอดเวลานะครับรวมถึงบางคนเนี่ยเป็นคนรวยมากนะนะครับลูกศิษย์ครูความส่วนใหญ่เป็นผู้บริหารแต่ว่าความรักความสัมพันธ์รอบตัวเนี่ยไม่ดีเลยนะครับเพราะอะไรครับเพราะเขาพูดไม่เป็นเขาไม่รู้ว่าจะต้องคุยยังไงคุณเป็นคนหนึ่งไหมที่คุยกับแฟนแล้วเขาหงุดหงิดตลอดเวลามันเหวี่ยงเราตลอดเวลามันมองว่าเราเป็นคนผิดตลอดเวลานะครับมันมองว่าพูดอะไรไปเนี่ยมันไม่ถูกใจเราเลย สมองมนุษย์เนี่ยนะครับถ้าคุณอยากให้ใครก็ตามแต่ชอบคุณคุณต้องมีวิธีการคุยให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าคุยกับคุณเนี่ยเหมือนกับได้รับรางวัลชีวิตเวลาคุณพูดไม่เป็นเนี่ยครับมันทําให้สเสน่ห์ของคุณหายไปถึง90%ปากของคุณเนี่ยสามารถสร้างสเสน่ห์ได้ไม่ใช่การที่เอ,อ่ทำให้ใครรักต้องใช้เงินตลอดเวลา งานวิจัยในปี20-10เนี่ยนะการศึกษาบอกว่าการที่คุณใช้ภาษาที่สร้างภาพในใจนะครับหรือการเล่าเรื่องนะครับหรือการที่คุณมีลูกเล่นในการคุยเนี่ยจะสามารถโน้มหน้าวใจผู้อื่นและทําให้ผู้อื่นเชื่อมโยงสิ่งดีๆเข้ากับเราได้สาเหตุที่คนคุยกคุณแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยรู้สึกราคาญตลอดเวลา เพราะคุณไม่มีคําพูดที่ทําให้อีกฝ่ายเชื่อมโยงกับคุณแบบดีๆนะครับคุณก็จะต้องเห็นว่าเขานอนหันหลังให้กับคุณตลอดเวลาเห็นเออคุณต้องทักเขาไปตลอดเวลาต่างๆพวกนี้นะครับเพราะงั้นเนี่ยคุณต้องมีวิธีการคุยนะครับผู้ความรวบรวมไว้ในอีบุ๊กเล่มนี้มากกว่า500ประโยคเลยคุณไม่ต้องไปคิดเองนะครับเอาประโยคแต่ละคําแต่ละคาแต่ละคําแต่ละคำเนี่ยเอาไปใช้กับแฟนได้เลยนะครับซึ่งอีบุ๊กเล่มนี้มีนักเรียนซื้อมากกว่า5000ชีวิตนะครับเข้าใจไหมอีกอย่างครับนะ จริงๆแล้วเนี่ยเวลาคุณคุยกับใครเนี่ยมันต้องใช้คำพูดกระตุ้นไปที่นิวเคลียสแอคคมเบนครับนะคือการใช้คำพูดบางคำเนี่ยที่กระตุ้นตอมที่ทำให้สมองรู้สึกว่าได้รับรางวัลชีวิตนะครับคือจริงๆแล้วความรักเนี่ยนะครับมันคล้ายๆกับคนติดสารเสพติด มันคล้ายกันครับนะเพราะงั้เนี่ยถ้าคุณคุยให้คอนเซปต์ติดคุณไม่ได้นะคุณทําให้คนเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ย,ยประทับใจในตัวของคุณไม่ได้รู้สึกว่ามีความสุขทุกครั้งไม่ได้มันเลยเป็นเหตุผลที่คนเริ่มจะหมดรักคุณในทุกๆวันในทุกวัน,น,วนแล้วคุณจะเริ่มเห็นว่าเขาเปลี่ยนไปเขาไม่เหมือนเดิมคุณสมัครแล้วเนี่ยเอาไปใช้ได้เลยทันทีครับราคาเต็มเนี่ยสี่พบาทครับแต่ถ้าเกิดว่าใครสมัครในคลิปนี้นะครับครูคอมให้ราคาอยู่ที่ 990บาทนะครับสิทธิพิเศษเฉพาะ10ท่านแรกครับที่แคปเจอร คลิปนี้นะครับแจ้งไปที่ Line แอดนะครับที่ตรงนี้นะครับ @love_ ตอง9นะครับหรือว่าสามารถแตะลิงก์ที่ด้านล่างของโพสนี้ได้เลยนะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่คุยกับใครก็ตามแต่คนอื่นถูกชตาคุยกับใครก็ตามแต่คนอื่นถูกใจคุยกับใครก็ตามแต่คนอื่นชอบนะครับแต่ข้อห้ามอย่างเดียวคือห้ามเอาอีบุ๊กเล่มนี้นะครับหรือเอาเทคนิคจากเล่มนี้ ไปใช้กับแฟนชาวบ้านนะครับไปผิดลูกผิดเมียคนอื่นนะครับสิ่งนี้ครูควมไม่สนับสนุนนะครับเพราะการใช้ชุดคําพูดเหล่านี้มันสามารถโน้มน้าวใจใครก็ได้อีกทีนะครับมันสามารถโน้มน้าวใจใครก็ได้เพราะชุดคำพูดทั้ง500ประโยคนี้มันเล่นไปที่นิวเคลียสแคมเบงครับคือมันทำให้คนเสพติดคุณนั่นเองนะครับซึ่งมันจะโน้มน้าวใจให้คนอื่นรู้สึกว่าชอบถูกชะตาคุณอยากคุยกับคุณ บ่อยๆนั่นเองครับใครอยากได้เล่มนี้ก็แคปเจอร์แจ้งแอดมินได้ที่ l i น์แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียง10ท่านสุดท้ายเท่านั้นครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ